มาถึงช่วงบ้านฉันวันนี้กันนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่บ้านโรงสีไฟในอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ที่นั่นมีค่ายเล็กๆ และเยาวชนมาร่วมกันเรียนเล่นและฝึกการใช้ชีวิตผ่านการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ติดตามจากนักข่าวพลเมืองจนะนิวส์ค่ะ
ฝีมือการวาดรูปของเด็กๆ เยาวชนเหล่านี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งในหลายๆ กิจกรรม อาทิ การปั้น การเล่นดนตรี การร้องเพลง รวมถึงการเรียนรู้การใช้ชีวิตแบบชนบท ในค่ายบ้านโรงสีไฟ เรียน เล่น รู้ หนูๆ เยาวชน ซึ่งจัดขึ้นในช่วงปิดภาคเรียนของเด็กๆ สัปดาห์ละ1ครั้ง ระหว่างวันอังคารถึงวันพุธ
ที่จริงก็ ความตั้งใจของตัวเองนะอยากจะสอนเยาวชนหรือว่าเด็กๆอยู่แล้วในเรื่องการวาดรูปหรือว่าศิลปะทุกอย่างคืออยากอยู่แล้วแต่พอดีมันมีกิจกรรมนี้ขึ้นมาก็เลย ได้เวลาแล้ว ก็เลยอยากจะมาช่วยแล้วก็มาสอนด้วยคือการวาดภาพนะตอนก่อนเริ่มวาดตอนเริ่มสอนเลยก็ ให้วาดนี่ก็คงไปกันละทิศละทางก็ไม่รู้จะวาดอะไรนั่งลอกกันก็แต่พอเราสอนว่ามีแนวทางว่าคิดไปก่อนเลยว่าจะวาดอะไรเด็กมันก็จะวาดได้อ๋อวาดนี่วาดนี่มันจะวาดออกมาก็ตามใจเขาเลย
ทะเลค่ะ เพราะว่า บ้านหนูอยู่ทะเล สนุกค่ะ ได้มีเพื่อนค่ะ
ภาคเช้าของวันนี้หลังจากที่เด็กๆ เรียนรู้การวาดภาพเสร็จสิ้นลง ต่อด้วยการเรียนรู้การทำกับข้าวมื้อเที่ยงด้วยตนเอง เด็กๆ เหล่านี้เกิดการเรียนรู้สนุกสนาน เต็มอิ่มไปกับมื้อเที่ยง ซึ่งเป็นฝีมือของตัวเอง ภาคบ่ายก่อนที่เด็กๆ จะเดินทางกลับบ้าน ได้ร่วมกันร้องเพลง โลกใบเล็ก ซึ่งเป็นบทเพลงประจำค่ายนี้
ให้เด็กเรียนรู้เอารักมาปลูกปูผ่านวิชา เล่นชีวิตเรียนคิดรู้กล้ารักศิลปะรักเสียงดนตรี
พี่จอยหรือบัวอิสระ ผู้อำนวยการค่ายที่เด็กๆ เรียกขานกันว่าครูบัว เล่าว่าค่ายนี้เกิดจากความตั้งใจและเป็นความฝันที่อยากให้เด็กๆ มาเรียนรู้ร่วมกัน
เด็กๆอะค่ะ ในช่วงปิดเทอมเขาจะมีเวลาว่างมาก ซึ่งบางครอบครัวก็จะให้เด็กๆไปเรียนพิเศษ ซึ่งมันเป็นวิชาการที่พี่มีความรู้สึกว่าแบบ คือเรียนไปอ่ะมันเครียดใช่ไหมหัวสมองก็จะคิดแต่เชิงวิชาการนะคะ ซึ่งเด็กๆจะไม่ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองเลย ซึ่งค่ายนี้ที่พี่จัดขึ้นเพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองที่มีอะค่ะ
หลังจากค่ายวันนี้จบลง ถึงแม้ว่าสีที่เปื้อนมือเด็กๆ จะถูกล้างออกไป แต่ความรู้ ความสนุกสนาน มิตรภาพระหว่างเพื่อน ระหว่างพี่ๆ รวมถึงความทรงจำดีๆ ในค่ายนี้ ยังติดตัวเด็กๆ เหล่านี้ตลอดไป คณิสราวิชัยดิษฐ ภาพ วิมลรัตน์ ธมิสโรเรื่อง นักข่าวพลเมือง รายงาน